เนี่ยเอาจริงๆป่ะ โคตรอยากให้เจ๊อีฟอะทำกันแดดตัว เพราะกันแดดส่วนใหญ่มันจะเหนียวเหนอะหนะอย่างเงี้ยมึงในอย่างกันแดดหน้าเราอะมันสามารถทาเยอะๆอย่างนี้ได้เลยเว้ย
เออ
แบบไม่ต้องกลัวว่ามันเหนียวเพราะว่ามันเป็นเนื้อไฮบริดนึกออกปะเนี่ยทาไปเลย
อ่า
แต่ SPF ของเราอะคือสูงมาก มันป้องกันหน้าดำหน้าเหี่ยวหน้าแก่ได้ดีมากๆเลยนะมันทามาถึงคอเพราะอยากได้กันแดดตัวแบบเนื้อแบบเนี้ย เนื้อแบบเนี้ย เนื้อแบบเนี้ย
เออ
บอกเจ๊อีฟไปแล้วนะเจ๊ ในเมื่อเจ๊ทำกันแดดหน้าที่มันไม่เหนียวได้อะเจ๊ทำกันแดดตัวที่มันไม่เหนียวด้วยได้ไหม เพราะว่าอีฟอะยังไม่มีกันแดดตัวเลยที่หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่อีฟจะออกกันแดดตัวมาสักทีนึงอยากได้แบบว่าเนื้อแบบกันแดดหน้า
อืม อ่า
คือเรากำลังพยายามอยู่ค่ะทุกคน
อ่า
ใครที่มีกันแดดอีฟลองทาเยอะๆแบบจ๋าดูมันไม่เหนียวเลยเว้ย รอให้มันแห้งปุ๊บแล้วลองลูบผิวหน้าดูมันจะนุ่มๆลื่นๆ เหมือนกับทาแป้งฝุ่นเลย ทีเนี้ยมันใช้เป็นกันแดดตัวไม่ได้เพราะอะไรวะ
เออ
มันแพงค่ะ มันมีนะกันแดดที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะแต่มันแพงมาก แต่เราก็กำลังพยายามแบบ
เออ
พัฒนาอยู่ในการที่จะหากันแดดตัว
อ่า
โดยที่แบบ SPF สูงป้องกันแดดได้ดีจริงๆและไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกับกันแดดหน้าของกันแดดอีฟขนาดหน้าเรายังทำได้ทำไมตัวเราจะทำไม่ได้ถูกไหมทุกคน
อ่า
ใครอยากให้อีฟทำกันแดดตัว ที่เนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกันแดดหน้าของกันแดดอีฟบ้าง บอกมาหน่อยเร็ว เดี๋ยวจ๋าจะเอาคอมเมนต์ไปบอกเจอีฟว่าเนี่ยเห็นไหมมีคนรอเยอะมากเลย อันนี้คือหน้าสดแต่จริงๆไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้นะสวยอย่างนี้ ไอแดด
พี่ช่วยป้าเลยป้าโดนแดด